คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ SPAR3D สร้างโมเดล 3 มิติจากภาพนิ่ง ในเวลาไม่ถึงนาที พร้อมแก้ไขไปแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ
ใจได้ ทุกที ทุกเวลา แค่เปิดช่วงลงมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ SPAR3D สร้างโมเดล 3 มิติจากภาพนิ่ง ในเวลาไม่ถึงนาที พร้อมแก้ไขไปแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาเครื่องไม้เครื่องมือที่จะสร้าง3D โมเดลนะครับที่สร้างแบบง่ายๆ สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างภาพ 3D นะครับหรือ สร้างโมเดล 3D ให้ยุ่งยากนะครับ เครื่องมือของ SPAR3D เนี่ยนะครับก็จะสามารถ gen ให้เราแบบง่ายๆเลยนะครับโดยพลังของ AI นั่นเองนะครับจะมีวิธีการอย่างไรใช้งานยากไหมหรือง่ายเพียงใดไปติดตามรับชมกันครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับ SPAR3D สร้างโมเดล 3 มิติแบบง่ายๆกันเลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับเราก็ พิมพ์คำว่า SPAR3D หรือ SPAR3D เลยนะครับนี่นะครับพิมพ์ SPAR3D เสร็จแล้วก็กด Enter นะครับ ทีนี้เราก็มองหาตัวนี้นะครับนี่อยู่แรกๆตรงนี้นะครับ ไอคอนจะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นก็คลิกเลยนะครับที่ SPAR3D นะครับหรือ SPAR3D นั่นเองก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของ SPAR3D นะครับ SPAR3D นี้นะครับก็ย่อมาจาก Stable Point Aware Reconstruction of 3D Object from Single Image นั่นเองนะครับ โดยรวมก็จะแปลว่าการสร้างภาพวัตถุ 3 มิตินะครับจากภาพเดียวอย่างมีเสถียรภาพนั่นเองนะครับก็คือเอาภาพภาพเดียวนั้นมาสร้างเป็น 3D ให้เรานั่นเองนะครับนี่ก็เลื่อนลงมาดูล่างนะครับเราก็จะ เห็นนะครับข้อเปรียบเทียบต่างๆนะครับของ 3D ที่เขาสร้างขึ้นมาจาก SPAR3D นี้นะครับนี่ เห็นไหมครับมีโมเดลให้ดูนะครับมานี่นะครับมีให้เลือก นะครับเวลาเราจะใช้งานก็ไม่ยากนะครับเราก็ คลิกด้านบนตรงนี้นะครับนี่ตรง demo ตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปนะครับซึ่ง ตัว SPAR3D นั้นนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ stability.ia ตรงนี้นะครับ นี่นะครับดังนั้นเราก็มาคลิก demo ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการทำงานของ SPAR3D แล้วนะครับ นี่เราก็ เลื่อนลงมาดูนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคนะครับในการใช้งานนี่นะครับเป็นทริคในการใช้งานเราก็สามารถ อ่านนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจก่อนสร้าง 3D ได้นะครับ จากนั้นนะครับในช่อง ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า input image นะครับก็คือ เราก็สามารถอัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะครับนี่นะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ จะมีปุ่มให้เรากดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับผมก็จะคลิกนะครับ input image เข้ามานะครับ ก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วเราก็ไปหารูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราเตรียมไว้จะใช้งานนะครับสมมติ ผมได้ลูกแอปเปิล1ลูกอย่างนี้นะครับ ผมเอาแอปเปิลนะครับ ก็กด Open เลยนะครับ นี่รูปแอปเปิลนะครับ มาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราก็เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะทำการ remove background ก่อนนะครับ ปุ่มแรกจะให้ remove background นะครับ คือรูป Apple ที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ก็ถ่ายด้วยพื้นหลังเป็นสีขาวนะครับ เราก็สามารถ remove background ก็กดปุ่มนี้เลยครับ ก็กดปุ๊บนะครับ กดแล้วนะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปดูนี่นะครับ background ก็จะหายไปแล้วนะครับ พอ background หายไปแล้วนี่นะครับ เราก็เลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็กดปุ่ม run เลยนะครับ กดปุ่ม run นี่กดไปแล้วนะครับ รอดูด้านข้างด้านขวาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น point size นะครับ ก็เป็นการ เรียบเรียงให้เรานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่เราก็จะเห็น Apple แล้วนะครับ Apple แล้วนะครับ เราก็สามารถหมุน Apple ดูได้เห็นไหมครับนี่ นะครับขึ้นบนลงล่างอย่างนี้นะครับ ลูก Apple อาจจะไม่กลมก็ได้นะครับ อาจจะเป็นมุมเหลี่ยมๆเนี้ยเราก็สามารถ ปรับจนกว่าจะพอใจได้นะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ นี่ย่อขยายได้ไหมครับนี่นะครับ เราก็สามารถเซฟรูปนี้ไปใช้งานได้นะครับ นะเซฟรูป 3D นี้เป็นไฟล์ 3D ไปใช้งานได้นะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ คลิก1ครั้งนะครับ พอคลิกแล้วนะครับ ก็จะเป็น ชื่อ mesh มานะครับ จากนั้นก็กดเซฟเลยนะครับนี่ นะครับ ก็จะขึ้นมาโชว์วันนี้แล้วก็เปิดนะ คลิกดูก็ได้นะครับ เป็นนามสกุล GLB นะครับนี่เป็นนามสกุล 3D นั่นเองนะครับรอสักครู่ จะเปิดด้วยโปรแกรม นี่นะครับ เปิดด้วยโปรแกรม Mesh นะครับ 3D Viewer นะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นรูป Apple มาง่ายดายมากนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งสเกลที่ยุ่งยากนะครับ เราสามารถปรับวัตถุต่างๆได้ตามนี้นะครับนี่ นะครับ เราสามารถปรับแสงสว่างปรับที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เราต้องการให้แสงไปอยู่มุมไหนก็สามารถปรับที่ตรงนี้ได้นะครับ หรือจะปรับ จากภายใน เว็บไซต์ SPAR3D ก็ได้นะครับนี่เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ เราสามารถใส่ ข้อความนะครับหรือใส่ prompt เข้าไปอีกก็ได้ยกตัวอย่างเช่นผมจะใส่ข้อความนี้นะครับนี่เป็นบรรยากาศห้อง room นะครับเขาก็จะ gen ให้เลยเห็นไหมครับ gen ให้เลยสีสันก็จะดูสวยขึ้นนะครับภายในห้อง นะครับหรือ metro นะครับนี่ metro เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ลองปรับดูนะครับหรือเราสามารถใส่ฟังก์ชันคำสั่งได้นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งาน ที่ง่ายๆเลยนะครับที่ง่ายๆเลยของ SPAR3D นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาดูอีกสักตัวอย่างนะครับมาดูอีกสักตัวอย่าง นี่นะครับ โมเดลเหมือนเดิมนะครับ demo เหมือนเดิมนะครับทีนี้ เราลองเลือกรูปใหม่นะครับลองเอาเป็นสัตว์บ้างนะครับนี่เอาลองเอาดูสุนัขตัวนี้นะครับ เจ้าเตี้ยตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมา remove background เหมือนเดิมนะครับนี่ remove background นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าเตี้ยประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มากดปุ่ม run เลยนะครับมากดปุ่ม run นี่นะครับ นี่รอแป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับเราก็เลื่อนลงมานี่เราก็จะได้สุนัขนี่นะครับเป็นไงเห็นข้างหลังแล้วนะครับตอนแรกเป็นแค่ภาพนิ่งเราจะไม่เห็นฝั่งตรงข้ามนะครับตอนนี้เราเห็นหมดแล้วนะครับนี่ส่วนท้องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เราสามารถหมุนดูได้หมดเลยนะครับนี่นะครับ เราสามารถนำรูปนี้นะครับไป ใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเขียนเกมหรือว่าจะไปทำ 3D ต่างๆได้หมดเลยนะครับ เพียงเราดาวน์โหลดปุ่มนี้นะครับนี่ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับก็เซฟเลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำรูปภาพนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ยากนะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของSPAR3D นะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติเราไปถ่ายรูปมานะครับแล้วปรากฏว่า รูปที่ถ่ายมาไม่ได้มีพื้นสีขาวนะครับจะเป็นอย่างไรนะสมมติผมไปถ่ายรูป ตู้ใบนี้มานะครับเราก็อัปโหลดเข้าไปนะครับเนี่ยนะฮะ ไปถ่ายรูปมาปรากฏว่ามันมีรูป background ข้างหลังนะครับเราจะให้ในส่วนของSPAR3D เนี่ยตัดรูป background ออกให้จะทำได้เนียนขนาดไหนก็คลิกเลยนะครับ นี่ครับตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เนียนเลยนะครับพอเนียนเลยขยายดูได้นะครับเสร็จแล้ว เราก็ทำการ กด run เลยนะครับเห็นไหมครับไม่ยากนะครับพอกด run ไปปั๊บรอสักครู่นะครับนี่มาแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างดูนะครับนี่ เราก็ได้ตู้1บานนะครับเราลองหันตู้ดูเป็นยังไง นี่นะครับแต่ว่าความหนาของตู้ยังไม่ได้นะครับนี่ เหมือนประตูซะมากกว่านะครับ นี่ก็จะมี AI ของ SPAR3D มองว่านี่คือประตูมากกว่าไม่เหมือนตู้นะครับนี่นะครับเขาก็เลยทำเหมือนประตูออกมาไม่ทำมาให้นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลองหารูปลองดูนะครับที่ใกล้เคียงนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวหาดูรูปตู้ดูนะครับจะเป็นยังไงอันนี้เขามองเหมือนประตูนะครับนี่ครับมองเหมือนประตูนะครับแต่เรา เดี๋ยวไปหารูปตู้ไหมเขาเห็นชัดๆดีกว่านะครับ นะครับเดี๋ยวเราย้อนคืนก่อนนะครับ เข้ามา demo เหมือนเดิมนะ จากนั้นเราก็อัปโหลด รูป ตู้เข้าไปใหม่นะครับนี่นะครับได้ตู้มาแบบเฉียงๆนี้แล้วนะครับก็ open เลยนะครับเนี่ยครับเขาทำงานได้รวดเร็วมากนะครับตอนนี้อัปโหลดมาไว้แล้ว นะครับทีนี้เราก็ลองไปที่ remove background ดูเพื่อต้องลบ background ก็ลบเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับกดปุ๊บลบปั๊บเลยนะครับเรียบร้อยเนียนดีนะครับจากนั้นเราก็กด run นะครับนี่สรุปง่ายๆเว็บไซต์ SPAR3D เนี่ยนะครับก็ ทำงานอยู่2ปุ่มนะครับปุ่มแรกก็จะกด remove ปุ่มที่2กด run เสร็จแล้วนะครับ เป็นการทำงานได้เร็วมากนี่นะครับนี่ตู้ลองหมุนดูนะเป็นตู้แล้วเห็นไหมครับนี่ข้างหลังตู้ข้างบนตู้อ้าว นี่เป็นโมเดลประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นตู้เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถนำไปใช้งานในการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือจะเป็น เกมหรือจะทำ 3D ต่างๆได้เลยนะครับไฟล์ที่ได้ออกไปก็เป็นไฟล์ 3D นั่นเองนะครับ ภาพก็จะชัดนะครับสามารถขยายดูได้นะครับตั้งมุมบน top view นะครับหรือ ISO ได้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับนี่ก็คือ ความสามารถของ 3D นะครับที่เขียนง่ายๆด้วย SPAR3D นั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับ SPAR3D ครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำการใช้งาน SPAR3D สร้างโมเดล 3 มิติแบบ ง่ายๆด้วยภาพนิ่งนั่นเองนะครับด้วยคุณสมบัติของ SPAR3D นะครับสามารถสร้างโมเดล 3D ได้แบบง่ายๆเลยนะครับจากภาพนิ่งและก็ยังสามารถปรับแต่งยืดหดหรือเปลี่ยนสีทำซ้ำนะครับใส่ฟิลเตอร์ใหม่ๆก็สามารถทำได้นะครับก็ ทำไม่กี่วินาทีเราก็จะสามารถได้โมเดล 3D ออกมาใช้งานได้แล้วนะครับก็ลองไปทำงานกันดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้คนที่ต้องการอยากจะปั้นโมเดล 3D ออกมาใช้งานเอาไว้ใช้ประกอบงานต่างๆของเราก็สามารถ ลองใช้ ในส่วนของ SPAR3D กันครับ ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ช่องเรามาจะพบความสุขมากมาย